อ๋อค่ะเมื่อทรงค่าเมื่อทรงพี่น้องเขากูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะอ๋อค่ะในวิดีโอในค่ะเนาะเตมาสอนปันดีใต้ค่ะสอนปันอะไรค่ะเนาะสอนปันบันนี้บันนอดค่ะ ตันขินแล้วก็มาสอนปันขินนั่นค่ะเนาะอ๋อค่ะ เพราะว่าสอนที่ใน Facebook ค่ะเนาะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะเพราะว่าสอนที่ใน YouTube ซ้ำอย่าไปลืมกดติดตามกันค่ะเนาะอ๋อค่ะ ข้อหนึ่งค่ะเนาะ กามาเพชรกำ ว่าไก่ขึ้นจำเตอไว้ กำไว้ กาเอต่างนาเพชรยาแก่น กาเอต่างนาเพชรยาแก่น กำไว้แก่นแก่น กำไว้แก่นแก่นข้อสอง จากางกินจำเตอเจ้า ตาเอต่างนาเพชรจำนาแตน เจ้าแตน คาเอต่างนาเพชรยาแข่น คาเอต่างนาเพชรยาแข่น เจ้าแตนแข่นแข่น เจ้าแตนแข่นแข่น ข้อหนึ่ง กำไว้แก่นแก่น เจ้าแตนแข่นแข่นข้อสาม ซามาเพชรจำเตอซ้ำ ตาเอต่างนาเพชรยาแตน ซ้ำแตน มาเอต่างนาเพชรจำแมน มาเอต่างนาเพชรจำแมน ซ้ำแตนแมนแมน ซ้ำแตนแมนแมน ข้อหนึ่ง กำไว้แก่นแก่นข้อสอง เจ้าแตนแข่นแข่นข้อสามซ้ำแตนแมนแมนข้อสี่ ลายต่างนาเพชรจำแลน วายต่างนาเพชรแหวน แลนแหวน ค่าไอต่างนาเพชรยาแข่น แลนแหวนแข่น นาอายักนา แลนแหวนแข่นนา ข้อหนึ่ง กำไว้แก่นแก่นข้อสอง เจ้าแตนแข่นแข่นข้อสามซ้ำแตนแมนแมนข้อสี่ แลนแหวนแข่นนาข้อหนึ่งในกำค่ะเนาะ กำไว้แก่นแก่น ข้อสอง เจ้าแตนแข่นแข่นข้อสาม ซ้ำแตนแมนแมน ข้อสี่ แลนแหวนแข่นนา อ๋อค่ะทั้งกำค่ะเนาะข้อหนึ่งค่ะ กำไว้แก่นแก่น ข้อสองเจ้าแตนแข่นแข่น ข้อสาม ซ้ำแตนแมนแมน ข้อสี่ แลนแหวนแข่นนา อ๋อค่ะอย่าก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะตอนนี้ปันเอ็นแห้งกันเนาะค่ะเนาะอ๋อค่ะเมื่อสูงค่ะยินดีฮับตอนกูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะอ๋อค่ะเมื่อสูงกูก็ค่ะ อ่าตีเนอร์ Facebook ก็มีค่ะเนาะตีเนอร์ YouTube ก็มีค่ะ อ่า Public ก็ Public ใต้ก็มีปั่นค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสนใจในก็ต้องตักถามเลยค่ะเนาะตักต้องตักถามมาในใต้วิดีโอในค่ะ Public ใต้ก็มีขายปั่นอยู่ค่ะเนาะอ๋อค่ะ